แห้ง
ปลามันกินเบ็ด
อ๋อครับตอนนี้ครับ หนองบัวน้อยฟิชชิ่งมาเอาปลาครับ มาเอาปลาเจ็ดไปลงครับนี่ครับ ปลาจีนปลาจีนไส้นี่หลายครับเพิ่น
ถอดว่าได้
ครับเพิ่น เฝ้าไอ้สูบก้อนอ๋อ11โลเอา11โลไป11โลเอาไปเทเลย
ตัก
เอามันมีอันเดียวหั่นติ
มีอันเดียวไหม
ครับเพิ่นลากมาครับ
เห็นว่าตักเราเทใส่ทางเราเทใส่
ปลาจีนก็ ปลาจีนน้อยครับปลาจีนน้อย
สะอาดจังเนาะ
บ่อยากให้เอาอัน วิ่งตักครับมัน ตักแค่เดียว ตักแค่เดียวเลยจะไปอันนั้น จะไปเที่ยวตักเที่ยวนั่นมัน
เทใส่แบบ
ตักเต็มๆรถ
ครับ มันนั่น
ตักเต็มๆเอาอันนั้นทอด
เขียนไว้ไป
11
เออเขียนไว้นะครับ ตะน้อยไปใส่
อยู่ตัวหน่อยก็ตัวหน่อยกูนะ
ทั้งรถ
จำไม่11โลอยู่เอา11นะ
จะเข้าสมุดลูกเตรียมมาพร้อม
มันตายก็เอาออกเด้อ
นี่จะป่ามาจะ ทาพาได้ลูก
เอ้าตัวใหญ่แท้ปลาสูตรไหม
ป่ามาจะทาพาว่าแต่ เออมันได้หลายก็นั่นรถเอามา
อ๋อ16
เทใส่
ครับไป
โอ้ยเที่ยใส่ยังไง โอ้ย
16
ไปเทคุณเลยคุณเลย
ไปละอันเอามาไป
11กับ16
น้อย11กับ16ก็เขียนไว้นะ อันนั้นโลนึงกันว่าตัวนั้น
เท่าไหร่ก็ยากเอาเท่าไหร่ก็ยากดอกต้องหักออก
หักก่อนบวกเอา
เออ
หักก่อนบวกเอา
มัน
นี่ไปยังก่อน
น้อยน้อยนี่อะไรตะกร้าอะไร
เครื่องโลเครื่องโล
เครื่องโลตัวนี้เครื่องโลต้อง
เพิ่นให้
เขียนสองน้อยเอาอะไรไม่เขียนไม่หน่อย
น้อยไปมากไป
น้อยแบบสมมติเขียน เขียนเป็นสองอันเนี้ย
ปลานั่นก็
ปลาทูปลาทู
ค่อยเข้าจกจกคนบางน้ำนะเด้อ เต็มเต็ม
มันต้องหาอันคนละอันเนี่ย เนี่ย ตะกร้ามันหนักบ่มันหนักบ่พอกัน
มันน้อย
สร้างมันก่อน
หักโลตัวละ2 โล2 โลไปก็ได้ดอกมันไม่ยากนะ
เฉลี่ยโลก็ได้โอ้ยนั่นๆๆเสียดายได้บ้าน
ไม่ยังดอก
16 17
17โลครับไป17โล
เขียนให้ได้เขียนแยกกันอยู่
ครับ
ลุงเอาสมุนมาโลด แต่ว่าน้องพี่ไข่คนน้องพี่ดอก
น้องนี่ตัวใหญ่อยู่นี่
ผู้คนพิสูจน์ให้ได้คันตัวเรานำเอาโลด
คือว่าตัวน้อยว่าเอามาปล่อยไหม
เอาลงความกันหมด เอาลงความกันหมด
น้องนี่อยู่
คันน้อยก็คือน้อยน้ำกันสิพร้อมกันหมด
เท่าไรแล้ว
พี่ว่าเอ็ดเนี่ย
เอาลงแม่ตาแม่บ่ดี
แม่เป็นกินรถ เอ้า
พอออกแน่ละเข้าไปไม่ออก ปลา
นั่นล่ะจังเพิ่นอยู่ร้านผักนั่นล่ะ เพิ่นว่า
เก้าครับ
เด้ออยู่เด้อเพิ่นบอกผมเลยเด้อ
เอาไป
เอาแม่
ได้แล้วติ
โอ้ยพนักงานแบกไหมตายไปโทษโทรศัพท์
เออนั่นล่ะเพิ่นอยู่เฉยๆ
โอ้ยนายคนเผลอไว้
ล่ามเบิ่งมันหน่อยเด้อล่ามว่ามันฟูบ่
กวางสิ ยามมื้อเช้าให้ลูกมาแต่เช้ามันจังบ่ฮ้อนแดด
โอ้เอาดองไหม มันตายบ่มันฟูบ่
ปลาน้อยตัวนี้เนาะมีเงียง
เป็นผู้เบผู้เบอยู่
ตัวน้อยมีเงียงครับ
อันตัวน้อยมีเงี้ยมันปลาหนึ่งตัว
ปลาย่อนใหม่
สบายหน่อยดิ
ปลาสวายบ่ใหญ่เนาะ
ผมว่าสบายหน่อยล่ะเราว่าเพิ่นไปย้อน
ในหม้อ
เออ
ไปหม้อไหนก็
ก็คือกันเนาะ
ออกให้มันออก
ตรงอยู่ครับ
เฮาคือเก่าล่ะลูกมันบ่ยากดอก มาใส่รถ
เอ้พ่อบ่จากลูก เพิ่นเก็บใจอยู่
หัวจะใส่มือเอาทอนๆมากกับตักรถมันจังบ่ได้จับบน
โอ้ยได้ยินอยู่
โอ้โห
เออไอ้พูดนะ
เดี๋ยวกินเบ็ดเยีย
เงียบหลาย
15ครับ ไปแม่
ไปแม่
โอ้ย
เว้าพ่อปรับเบิดมือ
บ่พูน
แม่หูหนวกตายแล้ว
เอาเร็วก็ได้เร็วเลย
ลุงคันเอาลงแล้วมาอีกบ่
เอ๊ะ
มาอีกบ่
มา
เออ
มาเอาจนค่ำพุ่นละ ปลาลากให้มันหมดเลยก็ได้
เออ
บ่เบิดดอกมื้ออื่น
มื้ออื่นพุ่นละจังสิเบิด
คิดดีตัวเราปลากินเนาะ ปลากินที่ดีอยู่
17ไปครับ17เอาแม่
พูดเร็วๆนะ
สองสามคนดิ
ไปทางนี้ไปไปคือปลาอยู่นี่แม่
เอามาเลยสิ
ผู้แข็งแรงเลยบ่ใส่ดอกเพื่อนใส่ผู้แข็งแรงอ่ะ ผู้แข็งแรงมันก็นั่งเฝ้าอยู่พุ่น
เพราะว่าเบิ่งเอาไปแล้วยามลงสิปล่อยเละลงเลย เลยสิต้องถ่ายทำให้
คันแม่นเฮาสอนอันขึ้นตักใส่เลยก็ใส่นี่น้ำแน่จักหน่อยก็ได้จัง ซักคุณก็ง่ายคือกันแต่ว่า บ่ให้
ไป12
บ่ให้ลุ่มล่าง
12ครึ่ง
เฮ้ย
เดี๋ยว
เข่งเอาลง12โลด
เออลง12โลดยามมันนั่นเอามันแข็งทั้ง
สองสามเก่งเว้ย เก่งดีเก่งดี
ทำนิดๆน้อยๆบ่ต้องลงดอก
ลงมันมานี่
ลงเต็มสมมติว่า12ครึ่งสิก็ลง12 12ไปเลย เดี๋ยวบัดนี้ลูกมันจะหักดอก
แล้วหักออกครับ
สั่ง10เทียก็หักออก10เทียก็แล้วมันก็บ่ได้ยากดอกแนว
ป้าคือบ่มา
เพราะงั้นเริ่มกิน
เพิ่นไปสมัครผู้ใหญ่บ้าน
พูดโอ้ย บัดพูดหนึงว่าเพิ่นกินอิ่มแล้วพุ่นแล้ว
17นี่มันต้องมันยวนไปจังซี่แม่นบ่ล่ะ
โอ้ย
17แข็งเอาก็ให้17ไปเลย
แต่ว่าเอาหลายๆอันมัน
บ่แห้งดอก เอ๊ะ
รับโทรศัพท์ยังมือเนาะ
กำปั้นเพิ่นแล้วรับโทรศัพท์
ใครเราไปจอบว่าไอ้นี่คือเว้าแต่โทรศัพท์แต่ที่แท้มันคนนอนเอานี่หมุนจังซี่ซื่อไม่เว้าไง
ใจพ่อไปหาจักว่าพ่อใดแล้ว บอกว่าคันเอาเมียแล้วอย่าให้เขาป๋าต้องป๋าเขาก่อน มันจังแน่นอนมา
เออ สาม
มีแต่
ไป 13
ป๋าก่อนมันบ่เก่งเขาเอิ้นว่าคนบ่เก่ง
เดี๋ยวนี้บอกไปจากนั้นมันเที่ยงถูกเที่ยงราม
เอาสานี่ ปลานี้ก็ตัวนี้กว่า
นี่ไปนั่งเลย
ปลานิ่นแม่ลุงบ่ได้มาลงแม่บัดนี้ ข่อยสิซื้อกะละมังมาลงมาไว้อันกะละมังสมปูนนั่นน่ะ ข่อยสิมาเทลงกันปลานิ่นข่อยสิบ่ให้ติดข่อยขี้คร้าน ต้องให้ปลาในปลานั่นเลย
โอ้ยมันก็แซ่บ
มันจะง่าย
ตัวใหญ่เติงอยู่ได้ลูกซ้ำพี่ได้ลังโต
มันมาติดงามอยู่ไหม แต่มันก็เป็นปลามุนตัว
20ไป
เฝ้าเฝ้า
เอาเลย
เอาเลยครับ20
เอาไปเลยเอาไปเลย
20เอาไปเลยหนึ่งสองสาม เก่งขนาด
สมอยากได้เมียอยู่เว้ย
แม่สิเว้าให้ดอกลาเมีย คันเว้าเพื่อนเว้าเป็นอยู่เว้าเจ้าของแฮงบ่เป็น
มาเร็วอย่าไปย่านมันน้ำแล่นเหยียบมันโลด
18ไป
16 16
ดิโอ้16แล้วโอ้ย
ยกไปครับเอาไปเลยเอาไปเลยครับ
16 16ไป คลิปนี้ได้8นาทีแล้วเอาไหม